รถไฟฟ้าราคาต่ำกว่าล้าน มีออปชันอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก MG เชียงใหม่ วันนี้เราอยู่กับตัว MG EP กันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ MG เพิ่งเอาเข้ามาในไทยเนี่ยครับใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาตอนนี้นะครับกระแสรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยเองหรือว่าต่างประเทศเองนะครับถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชั่นอะไรนะครับที่ MG ใส่มาในรถตัว MG EP คันนี้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวนี้เลยนะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับตรงกระจังหน้าตัวนี้เขาจะตกแต่งด้วยวัสดุ piano black สีดำนะครับคาดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากขึ้นนะครับตัวของโลโก้ MG ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับเราเปิดขึ้นมาเนี่ยครับจะเป็นการชาร์จไฟนะครับไม่ว่าจะไฟ เอ ซี หรือว่า ดี ซี นะครับตัวนี้สามารถเสียบชาร์จได้จากด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับอ่ะมาด้านข้างกันต่อครับในส่วนของไฟด้านหน้ารถตัวนี้นะครับจะใช้โคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับส่วนหลอดที่ให้มาตัวนี้จะใช้เป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับตัวนี้ MG ยังไม่ให้เป็นหลอด แอล อี ดี มานะครับถ้าลูกค้าอยากได้เป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับมีตัวของไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่รถทุกคันนะตอนนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับผมเรามาดูตรงล้อของ MG EP คันนี้กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับให้ล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วมาให้เลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรกดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับส่วนยางที่ให้มาตัวนี้จะเป็นของ Bridgestone นะครับหน้ายางจะใช้ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ นะครับตัวของยางที่ให้มาเนี่ยถือว่าเป็นยางที่ออกแบบมาให้การขับขี่ที่นิ่มนวลมากขึ้นนะครับเวลาเราขับขี่บนท้องถนนนั่นเองครับในด้านกระจกมองข้างตัวนี้นะครับสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้ครับมีตัวของไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เลยแล้วก็ด้านข้างของตัวรถนะครับตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้เลยนะครับในขอบประตูต่างๆในขอบหน้าต่างนะครับตัวนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหราดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถของ MG EP คันนี้กันบ้างนะครับแน่นอนนะครับตัวของ MG EP เป็นรถห้าประตูนะครับหรือว่าทรงแฮชแบ็กนะครับท้ายเขาจะเป็นท้ายตัดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายที่เขาให้มานะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เลยมีไฟตัดหมอกหลังมาให้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้ถึงสามจุดพร้อมกล้องมองหลังเลยครับเดี๋ยวเราเปิดดูห้องสัมภาระด้านในกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คผ่อนแรงนะครับเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องดันแล้วนะครับเดี๋ยวโช้คเขาจะดีดขึ้นเอง ในส่วนของห้องสัมภาระตอนท้ายนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะครับมีม่านบังสิ่งของมาให้ ตัวนี้ลูกค้าสามารถถอดเก็บได้นะครับถ้าไม่ชอบแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟส่องห้องสัมภาระด้านหลังนะครับที่เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวเลย ทางด้านล่างตรงนี้นะครับมีในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับตัวนี้จะไม่ให้ในส่วนของยางอะไหล่มานะครับจะให้ในส่วนของ ปั๊มลมฉุกเฉินแล้วก็น้ำยาปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับแล้วก็จะมี ถุงสีดำๆนะครับด้านข้างตัวนี้จะเป็นในส่วนของ สายชาร์จฉุกเฉินนะครับเวลาลูกค้าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับหาจุดชาร์จไม่เจอลูกค้าสามารถนำสายชาร์จฉุกเฉินตัวนี้นะครับไปเสียบกับปลั๊กสามตาเราได้เลยนะครับแต่แบงค์ไม่แนะนำนะครับให้เป็นปลั๊กพ่วงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าสายปลั๊กพ่วงที่ลูกค้าพ่วงมาเนี่ยรองรับกระแสไฟได้มากขนาดไหนนะครับซึ่งสายชาร์จฉุกเฉินตัวนี้นะครับจะกินกำลังไฟอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์นั่นเองครับผมแนะนำนะครับให้เสียบกับตัวของปลั๊กสามตาที่ต่อสายดินเรียบร้อยนะครับลงกาวเรียบร้อยตัวนี้จะปลอดภัยมากๆเลยครับ เมื่อเราเข้ามาห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับตัวนี้ถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เลดรูมเนี่ยครับขาผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะ ขาผมยังเหลือๆเลยนะครับแล้วก็เฮดรูมเนี่ยถือว่าเหลือๆเลยนะครับประมาณห้านิ้วเนี่ยสบายมากเลยนะครับตัวนี้ถือว่านั่งสบายมากๆตัวของเบาะเนี่ยครับเขาจะเป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีขาวมาให้เลย แล้วก็ตัวเบาะก็พับได้แบบหกสิบ สี่สิบนะครับ แล้วก็ตัวที่พักแขนตรงกลางก็มีมาให้มีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีช่องเก็บเอกสารหน้าๆนะครับมาให้ถึงสองช่องเลยนะครับ สำหรับเบาะของผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองครับ ตรงกลางตัวนี้นะครับระหว่างที่พักแขนเขาก็จะมีช่องเก็บสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาให้อีกนะครับประตูทั้งสองฝั่งก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีกถือว่าครบครันมากๆนะครับสำหรับอุปกรณ์พื้นฐานต่างๆนะครับแล้วก็ใครที่มีเด็กเล็กๆนะครับก็จะมีจุดยึด ไอโซฟิก ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะยึดด้านซ้ายก็ได้จะยึดด้านขวาก็ได้ลูกค้าก็สบายใจหายห่วงได้นะครับสำหรับจุดยึดคาร์ซีทนั่นเองครับ เมื่อเราเข้ามาภายในตัวรถนะครับตัวรถเนี่ยดูกว้างขวางดูนั่งสบายมากๆนะครับเขาจะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะครับเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากขึ้นนะครับตัวนี้ ในส่วนของพวงมาลัยเองนะครับตัวนี้เขาก็จะหุ้มหนังมาให้เลยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับตัวนี้ตัด ขอบของพวงมาลัยด้วยนะครับด้านล่างตัวนี้เพื่อให้เราขึ้นลงรถเนี่ยครับได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองครับผมเรามาดูหน้าปัดตรงกลางบ้างนะครับหน้าปัดตัวนี้นะครับให้หน้าปัดดิจิตอลขนาดเจ็ดนิ้วมาเลยนะครับแสดงข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับแล้วก็ข้อมูลตัวรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่คงเหลือนะครับผมแสดง ปริมาณของแบตเตอรี่นะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้อีกเท่าไหร่นั่นเองครับผม พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับซึ่งเราสามารถควบคุมเครื่องเสียงตรงกลางนี้ได้นะครับผม ในส่วนของการ สตาร์ทรถนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจอีกแล้วนะครับตัวนี้ให้ปุ่ม Push Start มานะครับ เรามาดูหน้าจอตรงกลางกันบ้างครับหน้าจอตรงกลางตัวนี้นะครับขนาดแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับซึ่งตัว MG EP ตัวนี้นะครับเขาจะตัดในส่วนของระบบ iSmart ออกไปนะครับเพื่ออให้ราคาตัวรถเนี่ยครับต่ำกว่าหนึ่งล้านเนาะให้ลูกค้าเนี่ยจับต้องได้ง่ายเนาะแล้วก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะครับว่าตัวระบบ iSmart จะมีปัญหาอีกแล้วนะครับตัวนี้เขาตัดออกไปเลยนะครับเราก็ยังเชื่อมต่อบลูทูธอะไรของเราได้ปกติเลยนะครับมีช่อง ยู เอส บี มาให้อีกสองช่องนะครับด้านหน้าตัวนี้มีช่องจ่ายไฟสิบสองโวลต์มาให้นะครับ แอร์ทุกอย่างจะควบคุมเป็นแบบดิจิตอลหมดนะครับเราควบคุมแอร์ตรงนี้เขาจะแสดงผลขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับส่วนการปรับโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึงสามรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดเคอร์ได้ถึงสามระดับเช่นกันนะครับในการ recharge ไฟฟ้านะครับเข้าสู่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับเวลาเรายกคันเร่งนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับตัวนี้จะใช้เกียร์เป็นแบบมือหมุนนะครับ เวลาเราจะเข้าเปลี่ยนเกียร์นะครับก็สามารถง่ายๆนะครับ เหยียบเบรกนะครับก็หมุนเกียร์ไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับอ่าเบรกมือนะครับเราใช้เป็นเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มาพร้อมกับ auto brake hold เลยนะครับ ออปชันที่ MG ให้มาคันนี้นะครับถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกำลังเครื่องยนต์ของตัวนี้กันบ้างนะครับว่าให้กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่มาเท่าไหร่กันบ้างครับ เรามาดูระบบขับเคลื่อนของ MG EP คันนี้กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะครับผมให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สองร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะครับแรงบิดตัวนี้จะน้อยกว่าตัว MGZSEV นิดนึงนะครับเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองครับส่วนแบตเตอรี่นะครับให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาถึง ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับผมตัวนี้จะมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ลูกเล็กตัวนี้นะครับยังมีให้เหมือนเดิมนั่นเองครับเพื่อเวลาสตาร์ทรถเปิดไฟต่างๆนะครับก็ยังใช้แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับในการสตาร์ทรถนั่นเองครับผมนี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดนะครับของ MG EP คันนี้นะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูตัวรถจริงๆได้นะครับมาสอบถามที่ปรึกษาการขายต่างๆได้นะครับว่าตัวรถเนี่ยมีออปชันอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับวันนี้แบงค์อาจจะพูดไม่หมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ MG EP คันนี้จำหน่ายราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับมีให้เลือกทั้งหมดอยู่สามสีด้วยกันสีขาวสีดำแล้วก็สีเทาดำนะครับใครที่สนใจ ก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่โชว์รูม MG ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแบงก์ก็ขอฝากช่องแบงค์ MG เชียงใหม่ไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแบงค์ MG เชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจรถยนต์ MG รุ่นไหนก็สามารถติดต่อแบงค์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ